ต่อตรงนี้ไปขอท่านหลายโรดสดับมหาปฏิปทานนสูตรที่เป็นเรื่องปฏิบัติให้ยึดไวเป็นหลักใหญ่ที่จะต้องปฏิบัติต่อไปในเรื่องคณวสีที่ประชาเก้าท่านกล่าวตามพระมบาลีว่าปุณะจัปรังพิกเวทิโเสัยท้าปิ แล้วก็ปัดเซยะเสรีรังท้องขอว่าเท่านี้ <c oughs> ความก็มีว่าดูก่อนพิสุทังหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุเหมือนกับว่าจะพึงเห็นสรีระคือซาศกที่เขาไว้ทิ้งแล้วในป่าช้าตายแล้ววันหนึ่งหรือว่าตายแล้วสองวันหรือว่าตายแล้วสามวัน อันขึ้น้องอืดมีสีเขียวหน่าเกลียดเป็นสลีระที่มีน้ำเหลืองไหลหน่าเกลียดเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนิวาถึงแม้ว่าร่างกายของเรานี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาคงไม่เป็นอย่างอื่นไปได้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ร่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ และได baptism, mm ้ก hmm. ล่าวต่อไปว่าพิสุจย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายเป็นไปภายนอกภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมเห็นใจไหนหธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสี่ยมไปในกายบ้างก็รู้ว่ากายนี้มีอยู่ก็เข,เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นก็เพียงแด้สักว่าเป็นที่รู้เพียงแด้สักว่าเป็นที่อาศัยระล็กเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยนี่ท่านว่าอย่างนี้ สาหรับข้อหลังเป็นวิปัส,สนายานเป็นอันสรุปรวบวงใจความสั้นๆว่าท่านให้พิจารณาเห็นกายนเนยห็นกายนอกกายที่คือว่าคนตายที่ตายไปแล้วหนึ่งวันบ้างสองวันบ้างสามวันบ้างที่เขาทิ้งไว้ในประชัยไ้้ขึ้นอืดบ้างแล้วก็ต่อมาท่านก็นบอกว่า เป็นร่างกายที่ผูแรงกายจิตกินบ้างเป็นผูแรงกายเป็นร่างกายที่นกปรกรุมจิตกินบ้างหมูสุนัขก,กัดกินบ้างหมูสนักจิงจอกกัดกินบ้างหมสูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินบ้างนี่แตงกว่าคนทต้งพันนาว่าไอ้ร่างกายที่มันตายแล้วเนี่ยมันมีสภาพที่ตรนที่ไม่อย่างนี้แล้วก็ว่าต่อไปว่า ที่เขาที่ไเไว้แล้วในปา่าช้าที่เป็นร่างกระดูกยังมีเนื้อและเลือดติดอยู่บ้างยังมีเส้นเอน็นและรังอยู่เ่กน้องเข้ามาสู่ในกายในว่าทั้งกายนี้ทั้งกายนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันต้ากล่าวต่อไปว่ารู้ว่าร่างกายที่เขาทิ้งไวแล้วในปา่าช้าเป็นร่างกระดูก ที่เ่้นไปในเ,เลือดแต่ปราศจ,จากเนื้อยังมีเส้นเอ็นนัดเรงอยู่เธอก็นำเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือว่าท่านว่าต่อไปว่าที่เป็นรากซากศพที่เขาทิ้งไ้แล้วในป่าชาเป็นรากกระดูกที่ปราศจ,จากเนื้และเลือดแล้วยังมีเส้นเอ็นนัดเร่นอยู่ เทก็น,น้อมมาถึงกายเราว่ากายร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้นที่ในหนึ่งที่กล่าวว่าเรือป็นทากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในปลายาคือว่าเป็นท่อนกระดูก้วปล่อยหลุดเป็นท่อนๆนปราศียจากเส้นเอ็นและริ้งแล้วกระจายทั่วไปกระทิดน้อยแต่ทิดใหญ่นี่เป็นอันว่าท่านให้พิจารณาดูว่า ไอ้ร่างกายเนี่ยมันไม่มีอะไร,ไประเป็นสาระเป็นกันสารผมขอสรุปสัป้นๆ <c oughs> <c oughs> เพราะว่าถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็ก็รู้สึกว่ามันจะยาวเหยียดเมื่อร่างกายของเราที่เกิดมานี้อันนี้ถ้าพูดกันเป็นงศพที่ผมต้องนำพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟัง ก็ทั้งนี้ผมปรารถนาอยากจะยกตัวผมในฐานะเป็นพระพุทธจเจ้าเสียเพราะว่าประเดี๋ยวท่านหลายจะคิดว่านี่เป็นคำสอนของผมผมคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนท่านถ้าว่าท่านจะคิดอย่างนี้นะผมไม่มีความรู้สึกอะไร แต่แท้ว่าบาังเอิญผมมีความรู้สึกอย่างท่านคิดแบบนั้นผมก็เลยลงเอเวจีฉะนั้นขอท่านก็จงอย่าคิดถ้าคิดว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ท่านขาดพุธนะทธรัตนะถือว่าขาดชนณาคมท่านที่เป็นพระอยู่ก็พ้นจากความเป็นพระที่เป็นเนนอยู่ก็พ้นจากความเป็นเนน เป็นอ,มบ,อมบาสุกอมบาศิกาก็พ้นจากความเป็นอ,มบ,อมบาสุกอมบาศิกาทั้งีู้เพราะอะไรเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดเพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจา้าถ้าไปนั่งนึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้ามันก็แย่แต่รี้ตัวผมเองก็เหมือนกันคำแนะนำสั่งสอนท่านหลาย ที่แนะนำนี่ความจริงเป็นคำแนะนำสอนสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่คำแนะนำของผมผมนำเอาของท่านมาแนะนำท่านอีกทีหนึ่ง้นขอท่านหลายจงรับทราบว่าตามที่ต้องกลำบาลีมากล่าวให้ท่านฟังแวลกจะเพิ่มกระแท่นเพราะปัจจุบันท่านด่วนตั้งนี้ก็เพราะว่า เพื่อจะปลื้งคำที่มีความรู้สึกว่าผมสร้างธรรมะขึ้นม,มาเองนี่เราก็มาพูดกันถึงเพื่อจะมาถานข้อนี้ที่เรียกว่านวสีคือปา่าช้าก้าวร้าศพมีลักษณะก้าอย่างถ้าเยาว่ากันไปมันก็เหมือนกับของที่เราเคยเห็นคือคนตายหนึ่งวันบ้างคนตายสองวันบ้างคนตายสามวันบ้าง คนตายขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ส่งกลิ่นเหมน็นโชนมาทั้งกายเมื่อผนทิ่สุดอาการน้ำเหลืองไหลน้ำไหลไปหมดร่างกายก็โทมลงแล้วจะหนังพุ่มกระดูกมีกลิ่นแสงปรากฏต่อไปหนังก็หมดแล้วจะเส้นเอ็นรัดเร่งกระดูกเข้าไว้ ต่อไปเส้นเองก็หมดเหลือแต่กระดูก,ดกเป็นท่อนกระดูกยาวเหยียดเป็นรูปของกายกายมันเหลือแต่กระดูก,ดก <c oughs> และในที่สุดอาการกระดูกที่รัดรึงกันอยู่ต่อกันอยู่ก็ขายตกไปเป็นชิ้นเป็นท่อนเลื่อยายแ้ก็จมหายไปในพื้นปฐพีอาการอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินาสีบรมศาสดาสมมาสมุทธเจ้า ตึงแนะนำว่าท่นานนั้นหลายจงพิจารณาถึงกายในกายคือว่ากายของเราเนี่ยต่อไปมันก็มีสภาพอย่างนี้ในเมื่อสิ้นลมปราณแล้วเม,มื่อไรเมื่อธาตุสีแตกความสามัคคีกันเมื่อไรร่างกายที่จัดว่าเป็นร่างมันก็ต้องสลายตัว ธาตุสี่ก็หมายถึงว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้าธาตุด,ดั้งสี่นี่มันต้องสามารถขีมีการรวมตัวกัน <c oughs> ถ้าหากว่าธาตุทังสี่ยังมีกําลังสมาเสมอกันครบถ้วนบริบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซนร่างกายของบุคคลนั้นก็เป็นร่างกายที่มีอาการทรงตัวเป็นร่างกายที่ไม่มีโรค ร่างกายแข็งแรงปราศจากโกาครคภัยไข้เจ็บปราศจากความอ่อนแอนี่ว่าเป็นร่างกายที่ไม่ต้องใช้ยารักษาโรคก,กินแต่อาหารก็พอทีนี้ร่างกายที่จะเป็นโรคก,ก็เพราะว่าธาตุสี่ธาตุดธาตุหนึ่งมันหย่อนลงไปถธาตุาไปลดตัวลงร่างกายก็ขาดความอบอุ่น ด้วยความอ,อุ่นมีบ้างแต่กันน้อยไปคราวนี้ก็ทักยุงความไม่สมบายกายไม่สมบายใจมันก็ปรากฏหรือว,ว่าธาตุน้ําน้อยลงไปธาตุดินธาตุไฟธาตุลมยังคงอยู่อย่างนี้ที่เขาต้องให้ยาทางแข็งหรือว่าให้น้าเกลือกันเพราะธาตุน้ํามันน้อยร่างกายมันก็ทุดโบบทรมหมดกาลัง เป็นอนันว่าถ้าธาตุทั้งสี่ยังคุมกันอยู่เพียงใดร่างกายก็ทรงอยู่นี่สำหรับคนตายธาตุอะไรมันหายไปบ้างอันดับแรกที่สุดธาตุลมหายไปเมื่อธาตุลมหายไปแล้วมันก็เหลือแต่ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินลมเป็นเครื่องปลนเปลือให้ไฟติด ถ้าหากว,ว่าเราจะไปจุดไฟในที่อับที่ไม่มีลมผ่านไม่มีอากาศไฟก็จะไม่ติดเมื่อเราเข้าไปในถ้ำลึกๆเราถือไฟฉายเข้าไปซึ่งมันมีกระแสะไฟเกิดจากพลังงานของฐานไฟฉายเราก็ฉายไม่ติดเช่นกันนี่ร่างกายนี่เหมือนกันถ้าธาตุลมมันไม่มีแล้วธาตุไฟมันก็นลุกอยู่ไม่ได้ โอ้นี้สุดธาตุไฟมันก็สลายตัวเห็นว่าคนตายเมื่อสิ้นลมปราณและร่างกายเย็นชืดธาตุไฟมันก็หมดเมื่อธาตุไฟมันหมดไปธาตุลมหมดไปเลยถ้าธาตุน้ํากับธาตุดินขณะที่ธาตุลมยังอยู่ธาตุลมประคับประคองให้ไฟลุกมีความอบอุอน่นทำดินให้รับความ ความแห้งความแกร่งพอสมควพอที่จะต่อสู้กับธาตุน้านําได้ตอนนี้เมื่อธาตุลมหมดไปธาตุไฟดับดินก็ไม่สามารถจะทุ่สู้น้ํนาได,ด้น้ําก็ละลายธาตุดินธาตุน้ําที่มีอยู่ในร่างกายละลายธาตุดินก็ได้จัดเนื้อผลท,ทีสุดธาตุดินถูกละลายมายก็กลายเป็นของเละหมดความแข็ง น้ำก็ปลูดออกมาเมีการเน่าเนื้อหนังมันก็เละไปหมดทน่อธาตุดินเละสู่น้ำไม่ได้เมื่อธาตุดินธาตุน้ำละลายดินจะเละออกมาตินเหม็นก็ปรากฏน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ขังอยู่ในร่างกายก็ขยายตัวไม่มีใครควบคุมเพราะดินไม่แข็งดินอ่อนจปแล้วคุมน้ำไม่ได้น้ำก็ไหลออก มันไม่ไหลออกจากธันมว,วาลอย่างเดียวมันซึมออกทุกจุดของร่างกายแต่ก็เป็นน้ำสกปรกนี่ <c oughs> น้ำส่วนนี้มีมาจากไหนเราก็ต้องดูกันว่าน,น้ำนี่มันมาจากไหนได้ความสกปรกต่างๆนี่มันมาจากไหนมันมาหลังจากเราตายไปแล้วหรือมันอยู่ในร่างกายตั้งแต่สมัยที่เรามีชีวิตอยู่แล้วก่อนตาย เมื่อพิจารณาไปแล้วก็จะทราบชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในมันมีอยู่แล้วในสมัยที่เราทรงชีวิตอยู่เราเดินไปเดินมานั่งอยู่ทำงานอยู่บริหารอยู่มีความปรารถนาอยู่ในสิ่งทุกอย่างสิ่งสุปรกทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ในกายเราครบถ้วนบางอย่างที่มันหลั่งไหลออกมาที่วจาระปัสสาวะเราก็มีอาการรังเกีื่ เลือดเป็นที่ปรารถนาของคนว่าเลือดดีแล้วร่างกายงามมีความแข็งแรงแต่เมื่อเลือดเราถูกมีดบาดานนเลือดหนามต่าเลือดไหลมานิดหนึ่งเราก็รังเกียจว่าเลือดสกปรกนี่เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่ามาดูซากศพแล้ว ก็จงมาดูว่าร่างกายของเรานี้มันก็มีสภาพอย่างนั้นพิจารณาเห็นเป็นของปดิคูณสัญญาว่าร่างกายสุกระบอกเรือว่าสุปสัญญาคือจําได้ไว้เสมอว่าร่างกายแล้วเนี่ยสุกรบกเหมือนก็ทซาบศพแบบนี้มันน่ารักตรงไหนและดูกายภายนอกก็คือกายของบุคคลอื่น ว่ากายของบุคคลอื่นก็มีคากามสกปรกเหมือนกันเพราะนั้นว่าถ้าเราจะปรารถนาร่างกายของบุคคลอื่นเข้ามาประคับประคองก็ชื่อว่าเราต้องการประคับประคองซากศพที่เต็มไปด้วยความสกปรกในเมื่อการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ท่านคิดว่ามันเป็นของดีและของชัว่ว เราก็มองเห็นกันชัดๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของดีมันเป็นของเลวม,มันสุกกระบิกทุกอย่างนี่พระพุทธเจ้าให้พิจนนารณาต่อไปว่าร่างกายอาของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอ,อื่นก็ดีเต็มไปด้วยความสุกกระบิดาสะอาดเปรสภาพเป็นสราดทุกอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้กเพราะอะไรกรเ็เพราะว่าอาศัยที่ร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนตัวอย่าเป็นอยู่เป็นปกติคือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในที่สุดตามในตอนท้ายตอนนี้เป็นวิปัตินาญาณตอนต้นนี้เมื่อร่างกายสุกรกร่างกายเหมือนก็สรากศพ ร่างศพเนา่าชั้นใดร่างกายของเราก็เน่าเหมือนกันร่างกายของบุคคลอื่นก็เน่าเหมือนกันก็ต่างคนต่างเนา่าแล้วเราก็จะไปรักคนเนา่าเราจะไปประครับประคองคนเนา่าหรือว่าเนา่าตัวเนา่ามันจะรักกันมันจะประครับประคองกันก็ช่างมันอย่งังไงเลยแต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้คิดนี่ว่าสิ่งท่างหลแล้วนั้นมันเนา่า ที่เราปรารถนาเราเข้าใจว่ามันดีมันสะอาดมันสวยสดงดงามงามี่โคตรส่งดีเราคิดอย่างนี้ต่างหากเราไม่ได้คิดว่ามันเนา่าถ้าเราคิดว่ามันเน่าเสร็จแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรอาการที่จะน่ารังเกียจมันก็ไม่มีมันก็อาการที่นหน้ารังเกียจมันก็จะมีขึ้นเราก็ไม่อยากจะประคับประคองถ้านี่เราไม่ได้เนต เราไม่ได้คิดคิดแต่ว,ว่ามันดีอยู่ตลอดเวลาท่านี้อง์สมเด็จพระสัมมา,ส,จจาสัมพุทธเจ้าสอนแนะนําความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาอะไรมาสอนเลยเอาของจริงที่มันมีอยู่ที่อารมณ์เรามันชอบฝืนความเป็นจริงมาสอนท่านพูดกันแบบภาษาชาวบ,บ้านก็บอกว่านี่อย่างโงท่ทึมทึกมากเลย ไอ้แบบโง่งเง่าเต,าต่าตุนอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์จงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันสกปรกไอ้ซรากศพที่เราเห็นก็คือร่างกายสภาพแบบเดียวกับเราและเราก็มีสภาพเป็นสารากศพแบบนั้นร่างกายของบุคคลอื่นก็มีสภาพเป็นสารากศพแบบนั้นทําไมจะต้องไปประครับประคองไปหลวงหลายฝ่ายฝัน และก็จงจําไว้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลอื่นพอดีมีสภาพเหมือนกันคือเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมการสลายตัวไปในที่สุดเห็น <im it> <im it> คนเองเขาตายก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปอันนี้ต้นท้ายนี่เป็นวิปัสสนาญาณ เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปทั้งว่ายังไงย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในกายบ้างย่อมพิจารณาเเห็นเป็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นแล้วก็ความเสื่อมไปในกายบ้างนี่เป็นอันว่า ให้พิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดามันไม่ใช่ของผิดธรรมดาความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในกายเหมือนกายเราก็ดีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายภายนอกคือกายเขาบุคคลเองคนงดี แ้าความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในและกายภายนอกก็ดีนี่มันเป็นของธรรมดาในเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาฉันแล้วจะมีอะไรมาเป็นทุกข์นี่เราก็น้อมเข้ามาหาอริยสัจนี่พระพุทธเจ้าท่านเทศอริยสัจแต่เราฟังอย่างนี้บางทีไม่รู้เลยว่าไปอริยสัจ บางกันถุยไปก็ได้แปะว,ว่าบางท่านที่มีความฉลาดพอที่เรียกว่ามีบารมีดีคือมีบารมีสิบครบทนมีเจรณะสิบห้าครบทนมีทิบาทสี่ครบทนถ้าว่าทั้งสามรายการนี้ครบทนผมว่าผมไม่ต้องมานั่งสอนอีกแล้ว ไม่มีอะไรสอนแพวกท่านเป็นพระอริยเจ้าไปหมดแล้วแต่ว่าที่ยังมีการท่านนองอยู่เห็นล่นเสียนิดนี่เสียน่อยตินั่นนิตินี่น้อยไอ้นน่นไม่ดีอ้หนี่เสียมีความเลวมันยังมีอยู่มากในจิตเพระจิตนี่มมัได้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเลย ยังมีความทันลงอารมณ์จิตยังพ่อควรไม่จะกินเลดพูดภาษาไ,ไทยไทยกันได้ว่าความเลวยังเลยหัวอยู่นี่ไม่ได้ได่าใคร้วพูดให้ฟังลดอารมณ์อย่างนั้นเสียว่าอะไรบ้างในโลกแต่ที่มันจะต้องทรงอยู่เป็นปกติธรรมดาของมันยอมรับหรือนับถืออย่างนั้นจะทําทำจิตให้มันดิ้นรนยิง่งเกินไป พิจาราทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นของธรรมดานี่เราฟังกันวันละหลายครั้งหลายเที่ยวแต่วกายังขาดสติสัมปชัญญะยังขาดปัญญาเอาเวจีไปที่ไปเถอะเพราะว่าเขาไม่ฟังกันอย่างนี้เขาไปสวรรค์ได้ถ้าฟังอย่างนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่อง ยังติโน,นยังตินี่ยังถ้ายังติอยู่มากเพียงใดเรายังเลวมากเพียงนั้นแล้วก็ยังไม่รู้จักการไม่รู้จักสมัยไม่รู้จักการะเพียงใดเราก็ยังเลวมากเพียงนั้นความเลวเป็นปัจจัยให้ดงสว่อบ,บาบยภูมิอริยสัจมีฟังกันทุกวันนะรู้หรือเปล่าว่าฟังอริยสัจไม่รู้ นี่สำหรับมหาตธ,ธิปฐานนักสูตรที่วัดนี้สอนมาสามรอบแล้วก็อปกินอากาศสอนกันมาไม่รู้เท่าไหร่ยานนิพพานฝึกตั้งหลารอบอาาธรรมฐานสี่สิบก็สอนกันมาสองสามรอบนางปตาจาราเข้าฟังกี่รอบฟังอะไรบ้างแล้วทำไมท่านจึงได้เป็นพระอระหันต์แล้วก็เป็นผู้เลิศแทนในด้านพระวินยัย ถ้าเราฟังกันเท่าไหร่ทำไมจือไม่ได้รู้จักประมาณใจรู้จักประมาณตัวรู้จักการยับยัง้งรู้จักมีสติสัมปชัญญะจำคำสั่งและคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้คำว่าธรรมดาให้รู้จักธรรมดาไว้ให้เป็นปกติคนที่มีความวุ่นวายติโนตินี คนประเภทนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักธรรมดาธำว่าตินี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะทุกคนนะ่ะยังมีอะไรที่ต้องติอยู่ไหมว่านั่งก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ชอบใจของเรายังมีอยู่ไหมถ้ายังมีอยู่ก็เพิ่งทราบเ่อกิเลตมันเลยหัว ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเสียนอกจากจริยาที่จะผิดเพื่อธรรมวินยัยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นธรรมดาแบบนี้ถ้าจิตเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาอะไรมันมีมาก็ถือว่านั่นมันเป็นเรื่องของมันอย่างนั้นไม่ต้องไปติสิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้จะไปแก้มัน อย่าไปแก้ในสิ่งนั้นอย่าไปแก้ที่วัตถุอย่าไปแก้ที่บุคคลมาแก้ที่ใจเราเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาทํมมาไมเราจริงจะต้องเดือดร้อนทํมมาไมเราจริงจะต้องดินรนอารมณ์ของธรรมดานี่เป็นอารมณ์ของโคตรภูยานคืออารมณ์จิตที่จะก้าวเข้าไปสูค่ความเป็นประสดาบัน เรื่องพระโสดาสิกาคา,า,า,านาคารหันฟังกันมาเยอะแต่เปล่าอย่างอย่างที่ที่ที่ยังหนาอยู่มากๆจะมีบางท่านก็บางไปมากแล้วบางาบางทีบางรายก็ยิ่ยงฟังยิ่ยงหนาก็มีมาไปที่หน้าเส้นได้องคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารมเด็จเหนื่อยมามาก ปราธนาได้คนมีความสุขรู้ขั้กฎธรรมดาแต่คนที่เห็นธรรมดากับหายากนี่จงจำให้ดีนะฟังไว้แล้วแล้วก็จงจำไว้ด้วยจงประพฤติธปฏิบัติยับยั้งช่างใจเจเปไปคนช่างติแข้งต่อช่าง้าติติก็ติตัวเราตามที่พระพุทธเจ้าว่าอัตนาโจทยตานาังยิงเตือนตนในตนเองกล้าโทษโจทย์ความโชวของตนเองไว้เป็นปกติ ตั้กล่าวต่อไปว่าก็รู้ว่ากายไม่มีอยู่กายเข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เือนั้นก็เพียงแต่สักตะว,ว่าเป็นที่รู้คือเพียงสักตะว,ว่าเป็นที่รู้ธรรมดาของมันเป็นอย่างไรก็ช่างมันไปไรมันอยากจะแก่ก็แก่อยากจะป่วยก็เชิญป่วยมันอยากจะตายก็เชิญตายมันอยากจะเน่าก็เชิญเน่าร่างกายของใครที่เราปรารถนาก็ต้องไม่มี พราะธรรมดามันเร็วถ้าว่าตอบอีกว่าก็เพียงแต่สัตว์ว่าเป็นที่อาศัยและเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ในกายด้วยคือไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราและสะกายทิฏฐีเห็นไหมท่านสอนแบบนี้นะจำให้ดีจำแล้วก็พุทธพฤติปฏิบัติ แล้วก็ทำตัวให้ได้ด้วย่าสักตะว่าฟังตอยนีศสักตะว่าได้ยิน่าสักตะว,ว่า,วา,าวจำใช้ปัญญาคิดด้วยแล้วปลดให้ได้ด้วยทั้งกล่าวต่อไปว่าแล้วก็ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยก็ดูก่อนที่สุดทั้งหลายที่สุย่อมพิจารณาหึ่งกายในกายเลียงเอยู่อย่างนี้เท่านี้พอ ถ้าพิจารณาหึ่กายในกายเมงเมงอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตของท่านหมดจากอาสวะกิเลสเป็นสมุเทเธตรหานมั่นก็คือความเป็นพระหานอาแลสำหรับการแนะนำกันในวันนี้มองดูก็เวลาก็หมดสลาขอบรรดาทานาหลายจงทรงกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในคำสอนของ,องสมเด็จพระสัมาสมพุทธเจ้าทั้งด้านสมถะและวิปัสสนา ในด้านของมหาปฏิปทานละสูตรโดยเฉพ่ออย่างยิ่งในนวสีจนกว่าจะถึงการเวลาสมควรของท่านสวัสดี